นี่อ่อมเนื้อแล้วจ้ะเด้อพี่น้องพ่อครัวหัวป่าเรานะคะ หลังจากเราเสร็จกิจกรรมทำบุญคุ้มเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ อันนี้เราใส่น้ำออกๆก่อนบอกพี่
เนี่ย คั่วคั่วให้มัน
ขัวเครื่องแกงนี่แบบโอ้โหสุดยอดเลย
ได้ได้
เนื้องัวมันมันใหม่ๆเลยจ้า ผักก็จะมีมะเขือ มีโหระพา มีต้นหอม ใส่เพี้ยด้วยใช่ไหมพี่
ใส่เพียด้วยจ้า
เครื่องปรุงนี่ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายด้วยจ้ามะเขือเอาลงเลยตอนนี้เลยไหม
ได้ได้
มะเขือลงไปเลยนะคะมะเขือกะ เข้าเครื่องปรุงเราจะมีเท่าที่เท่าที่เรามีในครัวตอนนี้นะคะ เพราะว่าเราจะกินข้าวกันแล้ว บูมีลูกโดดน้ำ ทีนี้เราก็จะใส่น้ำให้มันขลุกขลิกแล้วเราก็จะต้มเคี่ยวเนื้อนะคะ รอ พ่อครัวบอกเคล็ดลับความอร่อยนะคะ น้ำล้างครกค่ะ ที่เราตำเครื่องแกงนะคะ เราก็จะต้มให้มันคลุกคลิกคลุกคลิกก่อน ขั้นตอนนี้ก็คือน้ำปลาร้านะคะ ช่วงนี้เราใช้ปลาร้าปรุงสำเร็จนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้อร่อยด้วยกันทั้งนั้น อืม
แต่ว่าปลาร้านี่ ถ้าใส่ลงไปเนี่ยมันเดือดมันก็บ่ให้คนเด้
บ่ให้คนแม่นบ่
เนี่ย
หนูใส่แล้วหนูคนเลย เดี๋ยวหนูจะทำใหม่
ถ้าคนเลยมันจะมีกลิ่นปลาร้า
อืม
แต่ว่า
ลูกโดดใส่ลงไปอีกเลยนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ หอมสมุนไพร ขั้นตอนนี้คือใส่เพลี้ยลงไปนะคะ โอ้ เราก็จะปาดเนื้อลงไปด้วย ปาดไส้ลงไปด้วย
อื เหลือเพียงอีกถุง
ตอนนี้เราก็จะใส่เลือดลงไปนะคะ มันจะเป็นกลิ่นแล้วก็รสชาตินี่เป็นแบบ สุดยอดอะลงไปแล้วนะคะ ผักในรอบนี้ก็จะมีต้นหอมแล้วก็ ใบโหระพานะคะ มีแค่นั้นแล้วไม่ได้ใส่ใบแมงลักเนาะ ผักชีลาววันนี้เราไม่มีเราไม่ใส่นะคะ